อ่าพัน sub ไวๆนะครับสู้ๆอ๋อขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยอยากจะลงไปกราบเท้าทุกคนเลยนะแต่ว่าแม่ทุกคนมันก็หลายเท้ากันเหลือเกิน <laughs> โอเคครับอ๋อวันนี้ผมมีคูปองที่สองร้อยสี่สิบหกคูปองผมต้องมาหาอะไรก่อนป่ะ อ่าอย่างเช่นอาวุธคออุ้ย อุ้ยมีเดินแฟชั่นโชว์น่ารักจัดเลยไอ้อุ้ยมันอยากได้จัดผมไม่ได้อยากได้ skin อาวุธอยากได้ตัวละครเนี่ย <laughs> อ่าสมอได้ไหมสมอนี่ก็บอกนะผมมีตัวละครโจรสลัดไงถ้าไปถือสมอมันจะเจ๋งมาก ไม่ไหวแล้วว่ะว่าอันนี้แหละ work สุดแล้วเนี่ยดูอุ้ยแม่คิดดีไม่ได้เลย <laughs> อุ้ยคิดดีไม่ได้เลยนะเนี่ยโอเคครับเอาสมอนี่แล้วกันนะครับแม่จะเอามันก็ต้องซื้อกันละโบ๊ะอ้าวเป็นไงล่ะฮาว อ่าปลาหมึกเขียวก่อนที่เราจะไปเล่นผมก็ต้องแบบแม่ถืออาวุธหน่อยเดี๋ยวนะครับผมเปลี่ยน skin ก่อนแล้วกันอ่า skin นี้มันมีโจรสลัดดำ อ๋อโจรสลัดแล้วก็โจรสลัดแดงแน่นอนผมก็ต้องสีแดงอยู่แล้วนะสิครับผมมันไม่ต้องคิดเลยนะอ่าไปเปลี่ยนอาวุธนะครับผมอาวุธก็อ่าสมองอยู่ไหนวะเนี่ยสมออยู่นี่กดใช้อ่า เป็นไงแล้ว โคตรเหมาะอยากจะจับมาคู่กัน สวยจัดจัดแม่อะไรจะสวยขนาดนี้วะเนี่ยน่าจะไปเคาะหัวคนน่ะ ตานี้จะมีคนไหมนะ มันจะอุ๊ยอ้าว ร้ายกาจนักนะปีกมันโผล่ปีกมันโผล่มันเก็บไว้ไม่มิดหรอกจะบอกให้อ่าเดี๋ยวผมหาอาวุธก่อนละกันตานี้จะเล่นอะไรดีวะเนี่ยอ่าเนี่ยเวลาผมจะมาทำคลิปทีอะไรผมต้องมาแบบปวดหัวกับเรื่องที่จะไม่รู้ว่าจะเล่นอาวุธอะไรดีอ่ะอ่าแม่เห็นอะไรอยากเล่นอะไรก็เล่นไปแล้วกันนะผมไม่ต้อง fix แล้วมันจะเล่นอะไรนะครับผมยังไงก็เอานี่แหละไป
เอาล่ะทุกคนได้เวลาลงไปหาสมบัติกันแล้ว ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย และต้องครอบครองสมบัติชิ้นเดียวในจักรวาล
มันก็คือวันพีซยังไงล่ะ
Oh, I've got a bad feeling about this place.
สมบัติชิ้นเดียวในจักรวาลเลยเหรอมันจะพูดเบ้อกันจังวะเนี่ยโอเคครับอ่าอันดับแรกต้องไปหาอาวุธก่อนนะสินี่ไง อาวุธคู่ใจอาวุธคู่ขวัญประจำช่องกระทะโคริคิงกระทะขายดีอันดับหนึ่งในสยามประเทศจนตอนนี้มันขายดีจนเขาเลิกขายไปแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
Let's knock 'em dead.
โอเคครับ มามาถึงมันก็ต้องฟาร์มหน่อยสิฮะเนี่ยทุบทีเดียวไปเลยเป็นไงเรา step การฟาร์มที่แบบมาหนึ่งสองสามสองสามสองสาม อะไรวะมีเสียงหลงตลอดเมื่อไหร่จะหายสักทีวันเนี้ย เฮ้ย หนักใจกับตัวเองจริงๆเลยกูเนี่ยอ่าโอเคครับแม่ฟาร์มไปก่อนดีกว่านะครับผมเวลาเปิดกล่องเปิดกล่องแล้วจ้า สามค่ะเอ็ดอ้าวสิบสองวิไม่เป็นไรฟาร์มตัวนี้ก่อนแล้วก็โป่งเปงโป่งเปงมาจะเอาวอเอาวอนี่เป็นไงกระทะติดคลีเคยเจอไหม <laughs> กระทะติดคลีอ่ะเออคิดสองร้อยเนี่ยโตตบทีนี่ไม่ร้องอ่ะเป้งเป็นไง โคตรห่าเลยจะจะโตเอาไปตบคนจะเป็นไงวะเนี่ยโอเคครับมาเปิดมาลุ้นดูฮะโอ้ช็อตแรกมาได้กางเกงครับแม่สวย แม่แต่ผมไม่เล่นกระทาแน่นอนตาเนี้ยผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันอ่ะกางเกงอยู่แล้วทำไมให้แต่กางเกงวะจะไม่ให้เสื้อบ้างอ่ะโอเคครับอ่า เปิดมาต้องโอ้โหกางเกง อุ้ยอุ้ยมีสร้อยอยู่เลือดสวยเอานี้แล้วกัน แม่ไอ้คอนคู่มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะไม่รู้เอาไงดีวะเนี่ย อ่า อุ้ยคิดไม่ออกว่ะอ่าเอาค้อนแล้วกันอ่าป่า
So this is what true power feels like.
บู โจรสลัดถือค้อนป่ะดูแปลกๆเหมือนกันก็ก็ถือไป <laughs> โอเคครับ มา เป็นไงแล้วเท่จัดดูนี่ตรงนี้มีอะไรมั้ง อ้าวไม่มีแล้วจะทำไปทำหาพระแสงอะไรวะเนี่ยโอเคครับฟาร์มฟาร์มฟาร์มค้อนสายฟ้าจ้ามึงไงแล้วไงแล้วเป็นไงช็อตตลอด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  บอกแล้วไม่ได้ของจริงของจริงจัดจัดโอเคครับเมื่อไหร่จะตายทีวะเนี่ยตายทีวะอ่าสวยฮะกระเป๋าอ่ะ เฮ้ยของดีแต่ว่ากระเป๋าผมเต็มหมดแล้วเนี่ย <laughs> สิบห้าสล็อต <laughs> โอเคครับเดินไปทางนู้นดีกว่าเผื่อมีอะไรให้เล่นอ้าวเป้าหมายแรกมันก็มาแล้วนะสิครับผมท่านผู้ชมเอาละครับทักษะวิญญาณชุดที่ห้าขอนสายฟ้าตะไลผู้ผาตูมเป็นไงล่ะโอ้แล้วกูโดนเสกมาไปไหนจะไปไหนจับไปไหนมันยังไงมันยังไงมันยังไงสิฮะฮะจะหนีไปไหนมันหนียากหน่อยถ้าจะหนีผมอ่ะผมบอกเลยผมบอกเลยจะหนีไปจะไปไหนฮะ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นค้อนสายฟ้าตะไลผู้ผาโป้งโป้งไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นโอ้ กระโดดมาใหม่นะครับผมโอเคครับมา โหดจัดๆเลยผมไม่รู้จะโหดไปทางไหนวะเนี่ยทำไมผมโหดอย่างงี้วะเนี่ยทำไมกูขี้โม้อย่างงี้ด้วย <laughs> ทุกคนมาไหมผมนี่แบบมันโหดจัดจริงๆแล้วสรุปคือกูคุยกับใครวะเนี่ย ไปต่อมันมี ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยจะไปไหนจะไปไหนมันยังไงสิจะไปไหนมาให้ผมเกามาให้ผมทุบหน่อยมาให้ผมทุบ <laughs> ทุบอยู่ฝ่ายเดียวเลยเว้ย <laughs> อ่า หันหลังมันต้องหันหลังด่าหันหลังให้ผมสิต้องหันหน้าสู้ตายไปสิครับแม่เจอแล้ว
With these axes, I will strike terror into the hearts of my enemies.
เปลี่ยน ครับเปลี่ยนอาวุธฮะเล่นหลายๆอาวุธบ้าง <laughs> แม่มันหาคนมันหายากจังเลยเว้ยฟาร์มคลิปป่าเท่านี้เลยก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมนึกออกว่าตอนนี้มันเดือนอะไรวะเนี่ยมันเดือนพฤศจิกาปะเดือนพฤศจิกาปกติแล้วเดือนนี้มันลอยกระทงกันไหมอ่ะมันต้องลอยกระทงใช่ป่ะถ้าอ่าแถวบ้านผมก็เขาจะลอยกระทงกันแล้วก็ทำกระทงกันนะ <laughs> อ่าแม่ปีนี้ก็ไม่มีคู่ลอยด้วยใครสนใจมาเป็นคู่ลอยกระทงกับผมไหม <laughs> โอเคครับแม่จะถือสาผมเลยฮะผมก็เป็นคนบ้าบอแบบนี้แหละโอเคครับอ่าแล้วจากฟาร์มเสร็จเราก็ต้องหาอะไรซื้อเนี่ยถูกป่ะเรามาดูก่อนว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้างไอ้อ่าอุ้ยเอาอันนี้ก่อนละกันกางเกงอ่าพอซื้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนสิครับสวยเนี่ยมีกางเกงเจาะกรอบมันจะได้แรงๆไงไปฟาร์มต่อครับยาวๆฟาร์มต่อไม่รอนะครับผมโอเคอุ้ยได้รองเท้ามาด้วยแต่ว่าผมมีแล้วเดี๋ยวปัญหา <laughs> อะไรวะทำไม จี เอ็ม ชอบ drop อาวุธที่มันมีอยู่แล้วด้วยไม่เข้าใจว่ะอ่าหมีเนี่ยโอ้เล่นมงคลติดหมีมันก็แบบนี้แหละฮะ คนนี้กูจะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอผมเจอผมเจอเอาอ้าวเจอกันไปกว่าที่คิดมานี่ <laughs> จะไปไหนจะไปไหนแม่ชีแม่ชีจะไปไหนแม่ชีเอ๊ะอ้าว ไม่อ้าวแม่ชีหายไปแม่ชีหายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้มามาอ้าวจุกจุกจุก เฮ้ยจุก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 ก็ตายไปดิฮะจุกก็อ้าวมาอีกอะมาอีกก็โดนอีกอะดิครับมันเป็นยากอะไรอะแม่เด็ดผมฟันลมมาดิเอาดิฟันไปมั่วเดี๋ยวมันก็โดนเองอะมันเอ้ยเอ้ยเจอเจอเจอ แปลกแล้วเป็นหมีแล้วก็โอ้โดดตะคุบเป็นไงแล้วตายตายผมต้องเอาหมดอะตายหมดอะผมบอกเลยจะไปไหนจะไปด่าหน้ากันเข้ามาเลยฮะมันดักกระสุกคามตายตายตายเอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อนแม่ปีกนี่มันลกรุงรังจะใส่มาทำไมก็ไม่รู้มีปีกแล้วทำไมไม่บินหนีวะเนี่ย <laughs> ทำไม ปกติมีปีกมันก็ต้องบินหนีบินบินหนีบินบินทุยบินหนีสิโอเคตะคุบตะเอาตะคุบกับเอาเอาโอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเสร็จผมหมดละผมบอกเลยจะไปไหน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  ขอบใจที่ช่วยยิงนะแต่ว่านายรัฐเรามันไม่ดีนะเข้าใจไหมการรัฐเนี่ยมันไม่ใช่การที่ดีตายไปสิครับนี่คือเหตุผลนะฮะไม่ใช่เหตุผลสิมันคือผลของการที่รัฐเพื่อนนะฮะไม่ไม่ใช่กูเล่นคนเดียวไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับ ไม่ฟาร์มยาวๆฮะแม่ไปสงสัยอะไรมากมายฮะแต่ว่าไม่ชีเมื่อกี้ผมก็สงสัยปีกเขาอันเบลเลอร์ทำไมเขาไม่บินหนีไปวะ <laughs> บ้าเอ้ยโอเคครับมีอะไรอันนี้อันนี้เจอเจอกูเจอนะกูเห็นนะกูเห็นนะเห็นนะเห็นนะ <laughs> จะเปิดของอยู่ดีๆโดนไล่ใจ <laughs> มา จะไปไหนดื่มเลือดโอ้โหดื่มลวดดื่มลวดดื่มลวดทุยดื่มลวดมันก็บาดปากสิวะ <laughs> ดื่มเลือดเออแม่หยามกันเกินไปแล้วหยุดดื่มเลือดต่อหน้าผมด้วยโอ้มันพูดยากพูดเย็นจังวะ <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วกูเนี่ยเออมี airdrop ด้วยว่ะ สวยจัด ไอ้มันสวยอะไรขนาดนี้แต่ว่าศพไม่ชีมีอะไรไหม อยากได้สร้อยป่ะ โอเคครับเอาไปเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้โอเค ไม่ศพนี้ไม่มีอะไรป่ะผมขอเปิดดูหน่อยแล้วกันมีใครไหมอ่า สงจิตสนใจกูจะเล่นอะไรดีวะเนี่ย <laughs> แล้วมันมาแล้วด้วย
Let's set the world on fire.
มา มา เล่นลูกซองนี่แหละมามาดิมาดิเอาบ่เอาบ่มาจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนผมหนีไม่ให้หนีจะไปไหนจะไปไหนจะไปจะไปไหนมันยังไงมันยังไงโอ้ถือลูกซองด้วยทำไมโอ้หนีเราก็จะไม่อ่อนจังเลยอะ <laughs> ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมไม่ได้ toxic โอเคผมขอโทษอ่า อันนะ อยู่นอกผมมันก็ตายอยู่ดีเพื่อนกลับเข้ามามอบให้เราดีกว่ามา <laughs> มาเพชรฆาตเข้าใจปะผมไม่รอแล้วผมไม่รอแล้วผมใจร้อนไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นกลับไปเล่นนะครับผมไปโดดมาใหม่นะครับ อ่าแหม ใจคอจะไม่กูหยุดพักหายใจเลยเหรอวะเนี่ยโอเคครับฟาร์มไปดิฮะแม่ใช้ปืนก็ฟาร์มง่ายนะครับผมสำหรับคุณฮะผมขออ่าผมขอแนะนำหน่อยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะที่เริ่มเล่นนะครับผมปืนนะครับผมเป็นอาวุธที่ฟาร์มไวมากน่าจะฟาร์มไวแบบที่สุดมาแล้วมั้งเนี่ยมันแล้วมันเสียเลือดโดยที่แบบไม่จำเป็นด้วยอ่าผมเปลี่ยน skin บ้างแล้วกันเนี่ยผมเห็น skin นี้แล้วถือลูกซองนี้ผมนึกถึงเพลงอะไรรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวมันจะขึ้นเพลงให้ฟังนะ <laughs> เพลงมา เอ้าเป็นไงล่ะ กูสวรรค์ที่มาพร้อมกับลูกซองอันบักเอกสวยมาฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มมันไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยเขียวมาดิอาดิอาดิบอกอาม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 าพังกหัวด้วย <laughs> ตลกจัดโอเค เฮ้ยซื้อของหน่อยแล้วกันนะครับอ่าเอาเป็นอันนี้เนี่ยจวดหัว ซื้อไปครับจบใส่เข้าไปเนี่ยเป็นไงเพิ่ม speed ความเร็วไปเราไปทา ปูยี่ปูยำบอดดีกว่าแล้วผมก็เห็นรอยเท้าด้วย รอยเท้าว่ะรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า มาโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง <laughs> โคตรแรงมามาดิมาดิ มาดิมาดิผมบอกมาดิ ยิงสองโอ้โหนี่นะผมนี่คือที่มาของคำว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งสองตัวโอ้โหแล้วนอนตายคู่กันด้วยปัญหานะ <laughs> โอ้มา เฮ้ยมันอันแน่อันแน่ถือถือถือคนเห็นหมีมาดิมาดิแม่หันหลังนะหันหลังให้เราอีกแล้วหันหลังหันหน้าสิเอาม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 าอีกนัดเดียวผมบอกเลยอีกนัดเดียวล่วงนะหันหลังหันหลังอีกอีกนัดเดียวล่วงนะผมเตือนแล้วผมเตือนแล้วไม่ฟังอ่ะเป็นไงเราฮ่าฮ่าโอ้โหโคตรแจ่มว่ะ เป็นไงผมก็แบบ เออน้ำลายเต็มปากขอคืนน้ำลายด้วย <laughs> โอเคเปิดมาอุ๊ย มาดิมาดิผู้สวรรค์ที่มาบอกกับลูกซองโบะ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 เฮ้ยอุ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 ้ยคนแน่คนแน่ๆเลยใช่คนแน่ๆนี่มันไอดีไก่ตันไอดี <laughs> ทุกคนน่าจะสงสัยว่าไอดีไก่ตันคืออะไรก็คืออ่าเขาแต่งชุดแบบเป็นไก่อะแบบตัวละครไก่แบบเป็นบอทอะเข้าใจไหมแล้วแบบเขา skill play สุดยอดมันคือไอดีไก่ตันใช่ที่มาของไอดีไก่ตันมันก็มาจากเกม Roblox ที่ผมเล่น <laughs> มาอู้แล้วก็ยืนรออยู่ตรงนั้นด้วย เอาไงดีวะเนี่ยถ้าถือปืนผมว่าผมสู้ไม่ได้แน่เลยผมขอเปลี่ยนอาวุธแล้วกันนะครับ
With these axes, I will strike terror into the hearts of my enemies.
อ่า มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เอาไงดีวะเนี่ยยิ่งพูดน้ำลายกูก็ยิ่งเยอะชิบหายเอ้ยอ่าขอเปลี่ยนครับผมขอเปลี่ยนเป็นอาวุธแทงอ่ะมันมาแล้วมันมาแล้วแล้วเราก็ใช้ step เทพในการหายตัวแล้วก็กลายเป็นหมีแล้วก็โดดตะครุบแบบนี้อะไรเราจะไปไหนจะไปไหนขอขอหน่อยขอหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายชิบหายแล้วปาไปดึงดอกมาดิฮะกูสู้แล้วนะกูบอกให้กูสู้แล้วกูไม่หนีแล้วมามามาจะไปไหนจะไปไหนกูไม่หนีแล้วมาดิมาดิจะไปไหนมาดิมากูยืนสู้แล้วมากูตายกูตายมามาดิ <laughs> จะบ่ายแล้วกูโอ้ยโอ้ยอะไรวะแม่เขาไปยืนบวกกับผมอะอะไรอุ้ยแบบแบบแบบขอขอหน่อยอ่ะอุ้ยขอไปไปไปอุ้ยจะตายแล้วอย่านะเว้ยอย่านะไอ้อุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย ขอเพิ่มเลือดหน่อยขอเพิ่มเลือด มามาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้มาดิมาดิโดดขู่นะโดดขู่โดดขู่ ขอเพิ่มเลือดหน่อยชิบหายแล้วโอ้โหอะไรมันยุ่งยากจังวะเนี่ยขอเปลี่ยน skin หน่อยแล้วกันเดี๋ยวตายแบบใส่ชุดเทพแล้วตายมันจะดูอนาถ <laughs> มา อ่ะขอดูดู airdrop ก่อน airdrop airdrop เออเผื่อมีอะไรให้เล่นไงเผื่อมีอะไรให้เล่น อ่าเปลี่ยนเป็นอุ้ย เออมาชุดก่อนเนี่ยค่อยสูสีหน่อยเออจะได้ฟันเร็วๆมาฮะมึงมาเลย มึงหายตัวใช่เปล่านายถือหน้าไม้ใช่ไหมแหมเหมือนเหมือนนายพันจะมายิงสัตว์เลยนะเขาเป็นนายพันผมเป็นหมีไงเขามาล่าสัตว์ <laughs> อะไรวะ มา เออน้ำลายเต็มปากเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเจอแล้ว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 ก็ลุยเลยครับผมมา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 ดีมาดีอย่าหนีอย่าหนีนะจริงอย่าหนีครับผมมามายืนบวกเลยมามาเอาสิโอ้ยโอ้ยสู้ได้สู้ได้ผมสู้ได้แน่มา เอาเอาโดนโดนแบบนี้โดนผมบอกเลยแบบนี้โดนจะไปไหนจะไปเอออุ้ย อะไรวะเนี่ยเกือบตายหัวใจกูจะวายแล้วเนี่ยโอ้โหไปไงเอาอะ toxic ไปหนึ่งดอกไป <laughs> โหดจัดขอไปแล้วนะครับผม Objective ทุกหมดเลยทั้ง speed แล้วก็ wind walk Come on baby บองชู นะครับผมคนเมื่อกี้เนี่ยผมเขาสู้ได้สมศักดิ์ศรีมากเขาเอาผมเกือบตายถ้าผมตายเพราะเขาผมก็จะไปโทษเขาไปตะคำเดียว <laughs> ผมจะโทษเกมแทน <laughs> มันบัก <laughs> โทษไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมสำหรับคนเมื่อกี้นะผมสุดท้าย สุดท้ายสำหรับคุณนะครับผมคืออาดิว นะครับขออาดิวตลอดกาล <laughs> เปลี่ยนอาวุธอีกรอบครับผมลูกผู้ชายมันสู้ด้วยกำปั้นว้ายอุ้ยตกใจหมดเลยมึงมาจากไหนเฮ้ยอย่าอย่าทำมาดิมาดิมาดิโอ้โหมาดิมาดิเอาบอมาดิมาดิกูไม่เอาแล้ว <laughs> กูไม่เอาแล้ว กูจะตายแล้วเนี่ยไม่นะโอ้คลิปนี้ขอที่หนึ่งเอออย่าอย่าทำผมเลยดูเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ซามูไรมึงเอ้ยโอ้เดี๋ยวพูดไม่พอผมขอโทษทีนะผมน้องๆดูที่ดูอยู่อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมพูดเพราะๆนะครับ โอเคมามาขอขอซุ่มตรงนี้แหละกัน <laughs> มา มาดิ มาดิดูเดี๋ยวมาดิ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  <laughs> มาอย่าผมจ้องเลยผมจ้องเลยมาดิ มาดิ <laughs> เหมือนเล่นซ่อนแอบเลยวะ <laughs> มา เดินไปทางนู้นว่ะเขาเดินไปทางนู้นว่ะ หายตัวดิหายตัวดิเนียนเนียน <laughs> ไม่เจอมันโดนนะโดนโดนนะโดนนะโดนนะมาดิเอามายืนบวกเนี่ยมาสังขารผู้ชายโอ้ gentleman duel การดวลของสุภาพบุรุษมามาดิมาดิเออเอามามาอย่านะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมามาต่อยต่อยผมพุ่งไปต่อยเลยอ้าวหินสุดท้ายอย่านะเฮ้ยเออ <laughs> ตีหนึ่งเจเลย <laughs> กูนึกว่ากูจะตายซะแล้ว <laughs> โดนโดนโดน ในที่สุดกูที่หนึ่งเฉยไป โอ้ยเอาว่ะโอ้เอายังอัดดูว่ะมึงเดือเอาไม่ดูเช็คตุ้ยลิ้นพันเช็คไงเช็คเช็คเช็คดูว่าลืมอัด <laughs> โคตรมันเลยผมเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าผมจะตายแต่แล้วที่หนึ่งใจตุ้ยว่ะมันจะเป็นคลิปที่สวยงามแน่นอนเลยครับผมแต่ว่าคลิปนี้ลงเท่าเดิมทุยคลิปนี้ลงเมื่อไหร่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมเลย <laughs> มาว้าไงโอ้คนจะน่าทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดโอเคครับเก็บเอาไปอ่าเป็นไงฮะทำ quest ของกิวเสร็จ นี่มันสุดยอดจัดโอเคฮะแต่ว่าปัญหาคือกูจะถืออาวุธอะไรปิดคลิปดีวะเนี่ย <laughs> เชิญมาด้วยอ้าวน้องคนเมื่อเช้านี่นาผมเล่นกับน้องเขาด้วยโอเคครับผมขออนุญาตนะครับผม เออน้ำลายเต็มปากอีกแล้วกูอ่าพอปิดคลิปเอาเลยถือขวานดีไหม ถือขวานก็ดีแต่ถืออันนี้มันก็เหมือน Roblox ถือปืนมันก็ไม่ไม่ไม่ work ว่ะเพราะว่าถือสมอเดิมเนี่ย <laughs> เสือหมอสมอเดิมนี่แหละสวยแล้วเอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ มาดูแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สนุกยังไงสงสัยยังไงหรือผมเล่นมั่วเล่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม <laughs> จะด่าก็ได้ผมไม่ว่าหรอก <laughs> โอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีว่ะก็เหมือนเดิมครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคนผมเป็นห่วงนะครับผมรักๆนะครับผมเนี่ยก็เจอกันใหม่ใน part หน้าผม see you again next time นะครับ Merci adios.